ที่จังหวัดกระบี่ก่อนนะครับเขาบอกว่าพี่น้องทะเลาะกัน
ค่ะ
พี่ชายเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยิงน้องชายป่วยทางจิตเสียชีวิตคาบ้านเพราะบอกให้น้องเนี่ยเอาหนังวัวซึ่งมันอยู่ในสภาพเน่าเหม็นเนี่ยไปทิ้งมันส่งกลิ่นเหม็นแต่น้องชายเนี่ยไม่พอใจถือมีดพระไล่ฟันพี่พี่ก็เลยเอาปืนเนี่ยยิงสวนเปรี้ยงเข้าไปน้องเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
เนี่ยตำรวจสภ.เมืองกระบี่ได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่สิบสองตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่พบศพนายสมชายอายุสี่สิบสี่นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านมีบาดแผลถูกยิงนะฮะด้วยปืนเข้าที่บริเวณลำตัวเนี่ยสองนัด ส่วนข้างตัวสมชายเนี่ยมีมีดพระอยู่นะครับ คนที่ก่อเหตุยิงก็คือพี่ชายแท้ๆนะชื่อนายเกษมอายุสี่สิบเก้าปีเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมอาวุธปืนจุดสามแปด
งานแบบนี้ผมเมายา จะมาวันนี้ อยู่เลยกับมาทะเลาะ
นายเกษมรับว่าเป็นคนยิงน้องเนื่องจากน้องป่วยทางจิตเนื่องจากก่อนหน้านี้เสพยาเสพติดเคยบำบัดไปแล้วสองครั้งก็ไม่ดีขึ้นมักมีอาการคุ้มคลั่งทำร้ายญาติทำลายทรัพย์สินเป็นที่หวาดกลัวของคนในครอบครัวก่อนเกิดเหตุช่วงเช้า
นี่ว่าในคนเด็กกลางกับพี่น้องนี่แหละ ทำบีดหลักบีดมั่งกลางบีดมั่ง
เขาได้ไปบอกกับผู้ตายเนี่ยบอกว่าเนี่ย เอาหนังวัวเนี่ยนะไปทิ้งเถอะเนี่ยหนังวัวที่เขามาแช่น้ำไว้เนี่ยมันกลิ่นเหม็นรบกวน
ค่ะ
แต่น้องชายเนี่ยไม่พอใจฮะไม่พอใจพี่ถือมีดพระจะมาทำร้ายพี่ พี่ก็เลยวิ่งกลับเข้าบ้านไปหยิบปืนมาแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าขู่ไปก่อนนัดหนึ่งแต่น้องชายยังไม่หยุดฮะเดินปรีเข้ามาจะฟันพี่ พี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยก็เลยยิงเข้าไปสองนัดที่บริเวณลำตัวจนกระทั่งน้องล้มลงไปเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังพี่นะฮะ
มันขี่หน้าผมมันมีบีดอยู่ลุงเอาเอากรรมการมาก่อยดีเลย ลุงมันว่ามึงจะมีปัญหาอะไรกูเร่งก็ว่าวันนี้ก็ว่ามันหลักบีดออกมาผมก็ปิดตู้เว้ย ลูกอยู่ท่าเลยเลยใช่ไหมลุงไม่ได้เลยมันนี่ตาเล็กๆนี่นากีกาโดกีกาเนาะผมคนเดียวด้วยไม่มีใครพอปิดบ้านหมดตอนนี้คนเดียวว่าผู้ตายนี่ก็วิ่งก็ไปปืนนะเนาะโอ้ป้องกันตัวยิงคู่ไปก่อนนั่นเองปิดโป้งมันล็อบ ล็อบมอบเลยยิงมันนี่ตรงนั้นตามเรา
อ่านี่นะครับ
นี่ผมเมายา
เอ่อก็ลักษณะเหมือนจะบอกว่าตัวเองเนี่ยป้องกันตัวแต่ว่าจะเป็นการป้องกันตัวสมควรแก่เหตุหรือไม่
ค่ะ อะฮะ
อันนี้ก็อยู่ที่การพิจารณาตามรูปการนะฮะ
ค่ะ
เอ่อยิงเพื่อที่จะยับยั้ง แล้วนัดที่สองเนี่ยคืออะไรยังไงเนี่ย
อืม
เพราะยิงไปสองนัดไง
ค่ะ
เอ่อถ้าเกิดว่าเกินสมควรกว่าเหตุก็นะฮะ
จะมีความผิด
ก็มีความผิดนะครับตำรวจก็นำตัวไปสอบ